คลิปเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์มันดับไปนะครับ ครับ อันนี้คือผ้าเบรก ก็ อันนี้คือผ้าเบรกตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ เทียบให้เห็นดูกันชัดๆนะครับ ก็คือว่า ตัวเก่าหมดแล้วนะครับ ผ้าเบรกสึกหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ มีขีดบอกระดับนะครับ คือถ้าถึงระดับนี้ก็คือผ้าเบรก สึกรอแล้วนะครับ คือต้องเปลี่ยนนะ เพราะมันจะไปกินจานนี่นะครับ นี่นะครับ มันจะทำให้จานนะครับได้รับความเสียหายนะครับ จานมันก็จะบาง นะครับแผ่นจานเบรกนะครับ นี้เรามาดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เรากดลูกสูบแล้วกดลูกสูบให้เข้าให้สุดแล้วนะ นะครับ เข้าให้สุดเลยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ ผ้าเบรกตัวใหม่เข้าไป นะครับ ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย นี่นะครับ เราใส่ไปฝั่งนี้ นี่ ใส่ให้ แนบกันนะครับ นี่ครับ ให้มันแนบ กับตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะมี เดือยใส่มัน แนบกันแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ฝั่งนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราเอาบูทตัวนี้นะครับ มาใส่ในรูนี้นะครับ นี่ใส่ฝั่งนี้ ครับ นี่ครับ เราก็กดผ้าเบรก อันนี้ยัดเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขยับ นี่นะครับ ขยับให้มันใส่กับจานได้นะครับตรงนี้ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใส่แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่เข้าไป เลย ใส่เข้าไป ในจานนะครับ นี่ครับขั้นตอนการใส่เนาะ ก็ใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปตรงพอตรงได้แล้วก็ดูฝั่งนี้ นี่รูนี้ก็คือรูตัวนี้นะครับ ให้มันตรงกับรูข้างล่างให้มันตรงกัน เราก็ใส่น็อตตัวนี้นะครับน็อตที่เราถอดมานะเบอร์12ครับใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ นี่นะครับหมุนเข้าไปรวมๆก่อน ให้มันอยู่ก่อนแล้วก็ใส่ตัวล่างยึดตัวล่างด้วย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ นี่เราก็ขันเบอร์8นะครับเอาเบอร์8นะครับขันตัวนี้นะครับเพื่อนที่เราถอดมาขันเข้าไปครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปทำดูได้นะครับ นี่นะครับ ขันเข้าไปสุดนะครับพอตึงมือก็พอนะครับ เวลาถ้าเราขันแน่นนะครับเวลาเราถอด จะถอดยากครับบางทีเกลียวมันจะเสียนะครับพอตึงๆมือก็พอนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ แน่นแล้วเนาะวันนี้เราก็เอาตัวนี้ ขันตัวนี้เบอร์12นะครับ น็อตเบอร์12ขันเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับขันสลับกัน ตัวทีผมไม่มีนะครับผมมีแต่ประแจแหวนนะครับ ผมมีแต่ประแจแหวนประแจรวมนะครับ มันสะดวกพกพาง่ายดีครับผมก็ไว้ใต้เบาะรถ พกพาง่ายดี นี่นะครับเริ่มตึงแล้วครับ ตึงพอตึงมือพอนะครับ โอเคตึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับผม เปลี่ยนผ้าเบรกครับ35 บาทนะครับ เปลี่ยนเองนะครับ ทีนี้ เราก็กำมันจะมีกำตัวนี้ครับกำเบรก ไล่น้ำมันนะครับ ไล่น้ำมันเบรก อันนี้ตึงแล้วนะครับเรากำไปเรื่อยจนมันตึงนะครับ เราก็ยกแล้วเราก็ลองหมุนล้อดูนะครับ นี่นะครับหมุนได้นะครับ ผ้าเบรกไม่ติดนะครับถ้าหมุนได้อย่างนี้ก็คือผ้าเบรกไม่ติดนะครับ นี่นะครับโอเคครับเสร็จแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ